สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ อ่าแตกอีกแล้วเลขอาจารย์คนคอหวยนะคะ แตกอีกแล้วก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะ งวดที่ผ่านมาให้แปดหนึ่งเข้าหนึ่งแปดนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ ออกปุ๊บให้ปั๊บนะคะ อ่าเด่นล่างนะคะหก หกศูนย์หกหนึ่งหกสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองสองศูนย์สองหนึ่งสองสองเก้าหกเจ็ดหกเน้นนะคะหกศูนย์ห้าหนึ่งสองสองเก้าหกนะคะ อันนี้เน้น แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด ซื้อก็ขอให้มีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะ สนับสนุนรัฐบาล มาต่อที่เลขปู่หนองปู่วัดป่านะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ ให้เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกแปดหกแปดเจ็ดหกเจ็ดเน้นนะคะเก้าแปดอันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีปังๆกันทุกคนนะคะ